สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้มาช้าแต่มาแน่นอนเพราะเมื่อเช้านั่งเคลียร์งานดูดวงให้ลูกค้าอยู่ และเมื่อเช้านะคะได้ไปทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำพร้อมกับปล่อยปลาจำนวน ยี่สิบห้า ตัวเอาบุญมาฝากทุกคนใครที่ฝากปัจจัยทำบุญเอาไว้ อย่าลืมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังจะเจ็บกำลังเจ็บป่วยกำลังไม่สบายกำลังติดขัดเรื่องการงานการเงินอยู่ แก้วอยากจะบอกว่าแก้วเป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตปัญหาต่างๆนานาไปได้ ขอเพียงแค่คุณมีสตินะคะ สู้ๆค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะต้องเสี่ยงโชคด้วยเลขอะไร แล้วเลขอะไรให้โชคพวกคุณกันบ้าง วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิง เพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะ ย้ำเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิง แต่ถ้าคุณไม่มีเพื่อนที่เป็นผู้หญิง เอาเพื่อนที่นิสัยผู้หญิงก็ได้ค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวัน จันทร์แก้วแนะนำให้ซื้อเลขการทำบุญทำทาน ปล่อยนกปล่อยปลาซื้อได้เลยนะคะ รับรองคุณจะได้โชคได้ลาภจากการทำบุญทำทาน หรือบริจาคโลงศพก็ได้นะคะ แป๊บนะ แมวขึ้นไปกวนพระขอจัดการแมวแป๊บหนึ่งค่ะ หลังจากจับลงมาจากหิ้งพระเนาะดูความแสบของมันนี่ แม่ให้เอามาเลี้ยงไว้ก่อนชั่วคราวค่ะ เพราะแม่กำลังถูบ้านข้างนอก สองตัวแสบก็เลยต้องมาอยู่ในห้องพักกับแก้ว มาเมาส์กันต่อค่ะ เรื่องดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคาร แนะนำให้ซื้อเลขกาลกินีเลขที่ไม่ดี ถ้าคุณมีอุบัติเหตุหรือเกิดอุบัติเหตุหรือคนใกล้ตัวเกิดอุบัติเหตุเนี่ย อย่างเช่นมอเตอร์ไซค์รถชนรถเฉี่ยว ซื้อเลขทะเบียนรถของเขาได้เลย หรืออายุของเขาได้เลย แต่ถ้าคุณหรือคนใกล้ตัวไม่มีลองซื้อเลขโควิดดูนะ มันจะลองโดยเฉพาะเลขจำนวนคนเสียชีวิตนะคะ แล้วก็พอมาคนเกิดวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน การทำงานจะให้โชคให้ลาภพวกคุณ ย้ำ คนเกิดวันพุธให้ซื้อเลขการทำงาน การทำงานจะให้โชคให้ลาภพวกคุณไม่มากก็น้อยค่ะ ส่วนคนเกิดวันพฤหัสจงมั่นใจในตัวเอง เซนส์ตัวเองชอบเลขไหนซื้อเลขนั้น เพราะเลขพวกนั้นจะให้โชคให้ลาภตัวคุณเองนะคะ ส่วนวันศุกร์เหมือนหมอแก้วเหมือนเดิมค่ะ ทะเบียนรถ วันนี้ก็จะซื้อทะเบียนรถ ทะเบียนรถหมอแก้วนะคะ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ย้ำนะคะ แปดกไก่นหนู หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ลองไปตัดเล่นกันดู ถ้าใครอยากจะตามแก้ว แต่ถ้าคุณมีเลขในใจ หรือมีรถทะเบียน เอ่อ รถของคุณเอง คุณลองซื้อทะเบียนรถของคุณสิ ลองตัดเล่นดู ลองจับเลขดู อาจจะได้โชคได้ลาภไม่มากก็น้อยค่ะ พอมาวันเสาร์นะคะ แก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อของคุณจะให้โชคให้ลาภค่ะ ลองไปถามท่านว่าท่านชอบเลขอะไร แล้วซื้อเลขนั้นนะคะ รับรองเฮงแก้วขอตัวไปปั้มกับไอ้สองตัวแสบที่กำลังตีกันในโซฟาก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ